สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ
ค่ะโอ้โหช่วงนี้นะน้องฟ้า
อืม
ที่บ้านพี่นะซื้อขนมรัวๆเลยเด็กๆเยอะมากแล้วแบบของหวานขาดไม่ได้ลูกอมไอศกรีมแต่อย่างเงี้ยน้องฟ้าถ้าเด็กๆเขากินพวกของหวานเยอะไปนี่เขาจะเป็นอะไรไหม
อ๋อ เป็นสิพี่ฝนเออหนึ่งคือซับเราจางเอาไม่ใช่นะ
พี่ก็กังวลนะเนี่ยอืม เออเราตามใจด้วยอ่ะ
หนึ่งคือ ใช่เราห่วงสุขภาพเนอะถ้าด้านสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องโรคเบาหวานในเด็กเลยพี่ฝน
<laughs> เออ ค่ะ อ๋อจริงๆเด็กก็เป็นเบาหวานด้วยเหรออันนี้พี่ไม่รู้เลยนะ
แม่นคืออย่า อืมอย่าไปคิดว่ามีแต่ผู้ใหญ่นะคือเด็กก็เป็นเบาหวานได้ค่ะ
อืม อืมเออ
คือมันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะประเภทแรกคือเกิดในเด็กอายุยังน้อยไม่มีภาวะอ้วนเกิดจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ส่วนแบบที่สองพี่ฝนเกิดในเด็กอายุสิบปีขึ้นไปหรือช่วงเข้าสู่วัยรุ่นและส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะอ้วนหรือเกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยก็ใช่และ
อืม อ่า
กรรมพันธุ์เชื้อชาตินี่แหละอืมพี่ฝนทราบไหม
ค่ะ แต่ว่าเราก็ให้เขากินขนมเยอะไปเนาะ
โอ้ว่าแบบอาการเบื้องต้นมันเป็นยังไง
เออแล้วเรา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 สามารถสังเกตเขาได้ไหมคะ
อ่าสังเกตได้ค่ะถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยมีอาการแบบหิวน้ำบ่อยรู้สึกอยากกินตลือดเวลาแล้วก็แบบปัสสาวะบ่อยมีน้ำหนักลด
อืม ค่ะ อ ม อ่า ค่ะ
แล้วก็แบบเคยเห็นไหมแบบตามคออย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะตามคอเด็กที่ว่าดำๆนี่คือไม่ใช่ขี้ไคลนะคะคุณผู้ชมบางทีเราสังเกตอ่าใช่สังเกตลูกหลานเรานิดนึงแบบ
มีสีดำๆค้ำๆเนาะ ใช่ไหม อืม เพราะเขาเขาแบบเหมือน
เฮ้ยขี้ไคลหรือเปล่าจับขัดอย่างเงี้ยก็เฮ้ยใช่หรือเปล่าเขาอาจจะเป็นภาวะเบาหวานค่ะ
ค่ะ เออเพราะว่าบางทีเราก็แบบซื้อขนมเนาะเด็กๆก็จะแบบอุ้ยหิวอยากได้นั่นได้นี่แบบไป
อืม อืม ใช่ มีความสุขอะเนอะแล้วเห็นเด็กๆกินอืม
ห้างไปอะไรก็แบบว่าเราก็แบบตามใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการกินนี่โอ้โหอันตรายมากเลยอย่างนี้เราก็อาจจะต้องพาเขาไปหาหมอเนาะ
ใช่ ไปตรวจสุขภาพนะตรงจุดนี้
เราก็ไม่แน่ใจบางทีน้องแบบดูแบบหรือเราก็เข้าใจว่าน้องจะโตเร็ว <laughs> ใช่ไหมคะ
จ้ะ โตเร็วนิดนึงอย่างนี้
<laughs> โตเร็วนิดนึงโตเร็วด้วยขนมอะไรแบบนี้ขนมหวาน
เออ ใช่ก็เข้าใจอ่ะเด็กแบบบางทีกินขนมเขาก็มีความสุขยิ่งของหวานๆอ่ะมันแบบเฮ้ยมันแบบใจฟูเออดีต่อใจอย่างนี้แต่บางทีไม่ดีต่อกายไง
อ่า ใช่ไหมคะ ดีต่อใจน้องแล้วแบบบางทีเราก็แบบ สีสันด้วยน้องก็แบบเห็นเราก็อยากทาน
อืม ใช
เราเอง่ก็อยากให้น้องทานเห็นน้องมีความสุขแต่บางทีเราซื้อแบบอาจจะต้องดูควบคุมเรื่องการ
ใช่ อ่า ปริมาณในการกิน
กินของใช่ไหมคะเรื่องปริมาณหรือว่าเรื่องน้ำตาลเรื่องอะไรที่เกี่ยวอยู่ในขนมด้วย
ใช่ ควบคุม ใช่ ที่สำคัญคือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย
อืม ค่ะ
หรือพี่ฝนเนี่ยต้องดูแลเรื่องน้ำหนักให้อยู่ตามเกณฑ์
ใช่ไหมอ่า
ให้เหมาะสมกับวัยบางทีแบบเฮ้ยไม่ได้แหละอายุเท่าเนี้ยแต่น้ำหนักมันแบบอายุน้อยร้อยโลอย่างงี้ก็ไม่ไหวอย่างงี้ก็ต้องแบบ
ค่ะ อ่า อ่าไม่ได้เราก็
ควบคุมนิดนึงรู้ค่ะว่าแบบลูกหลานก็อยากกินน่ะเออแต่เราต้องแบบให้มัน
ค่ะ เนาะ ใช่ไหม
balance กันนะคะไม่งั้นมันก็จะเป็นโรคได้เนอะถ้าเป็นโรคได้มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ลำบากเราอาจจะเปลี่ยนมาให้ทานผลไม้บ้างอย่างนี้เนาะสลับกัน
อืม อืม ใช่สลับเป็นผลไม้
ใช่แล้วก็ฝึกให้เขาแบบไม่ไม่ได้ติดขนมด้วยแบบ
ไม่ติดรสหวาน
อ่า
อืม
สลับกันกับกับผลไม้ด้วยอย่างนี้ก็จะได้ทั้งสารอาหารด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ แล้วก็พ่อแม่ก็ชวนกันทำกิจกรรมออกกำลังกายให้เด็กได้เคลื่อนไหวเพราะว่า
ค่ะ เนาะ ไปเล่นกีฬา
ใช่บางทีอยู่แต่ในบ้านหรือว่าอย่างเงี้ยก็เข้าใจมันนิ่งอะเนาะก็กินนมเข้าปากเข้าปากอย่างเงี้ยเราไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีอะโอ้โห
ค่ะ ใช่ ใช่
บุบบับบุบบับอย่างนี้ไปแล้ว
ใช่เราก็อาจจะพาไป
อืม
เล่นสวนสาธารณะแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนๆด้วยเนาะมีกิจกรรมทำมีสังคมเนาะจะได้ไม่แบบอยู่แต่ในบ้านหรือว่ากินขนมอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ อ่าได้เจอสังคมอืม อืม ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญถ้าหากพบมีอาการผิดปกติอย่างเงี้ยให้รีบไปพบแพทย์ค่ะพี่ฝนอืม
ค่ะ อืม ใช่ เราก็พาลูกๆหลานๆของเราไปตรวจสุขภาพเป็นประจำดีกว่านี้ปลอดภัยเพราะว่านอกเหนือจากนี้มันก็จะช่วยประเมินโรคอื่นๆได้ด้วยเนาะทำให้เขาปลอดภัยจากแล้วก็มีสุขภาพดีในทุกๆด้านเลยล่ะค่ะ
ตรวจสุขภาพ อืม ใช่ค่ะ ค่ะเอาล่ะวันนี้เนาะสาระความรู้
อืม เราก็รู้เรื่องว่าโอ้ยเบาหวานในเด็กมันเกิดขึ้นได้นะต้องระมัดระวังด้วยทุกคน
สบายๆใช่ ใช่ อย่ามองข้ามค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ